ทุกคนวันนี้ผมได้รับข้อความบอกว่ามีบางอย่างเกิดขึ้นบนเซิร์ฟเวอร์ของผม ผมก็เลยรีบเข้ามาดูเพื่อตรวจสอบแล้วก็ เดี๋ยวนะ นี่มันห้องอะไร ใครก็ได้ช่วยอธิบายทีว่าทำไมถึงมีห้องขัง 5 ห้องอยู่ฝั่งหนึ่ง แล้วก็ 5 ห้องอีกฝั่งหนึ่งอยู่ติดกับบ้านของผมเลย ผมไม่ได้วางเจ้าพวกนี้เอาไว้หรอกนะ ต้องการตัว <gasps> มีมีมอิตาเลียนเบนล็อตโผล่มาอีกแล้วในเดดบานอย่างนั้นเหรอ แบบว่าในเซิร์ฟเวอร์ของผมโอเค ถ้างั้นก็ทำไมผมถึงมีเชือก 12 อันในช่องเก็บของได้ ผมคงต้องดักมีมอิตาเลียนเบนล็อตทั้งหมดเอาไว้ในห้องขังอย่างนั้นเหรอ ผมไม่ได้วางแผนที่จะทำวิดีโอในวันนี้ด้วยซ้ำเลยนะ จริงๆแล้วผมจะไปบ้านเพื่อนของผมดาโน่แล้วก็ไปแกล้งอะไรสนุกๆ แต่ผมคิดว่าภารกิจวันนี้มันสนุกกว่าเยอะเลย งั้นก็ไปตามหาตัวแรกกันเลย ผมคิดว่าผมจะไปตามหาตาลาเลโลตาลาล่าก่อนก็แล้วกัน เพราะว่าอยู่ใกล้ทะเลทางนั้น งั้นก็มาดูว่าเขาว่ายน้ำไปทางนั้นหรือว่าทำอะไรอยู่ที่นั่นหรือเปล่า เอาล่ะผมมาทางนี้เพื่อดูว่าผมจะเจอมอนหรืออะไรอย่างอื่นบ้างไหมนะครับ เอาล่ะเขาอยู่นั่น เขาอยู่ตรงนั้น เอาล่ะหวังว่าเขาจะไม่โจมตีผมนะ โอเคพระเจ้าคุณได้ยินเขาพูดว่าตาเลโลตาลาล่าหรือเปล่า มาดูกันเลยผมจะลองใช้เชือกไม่สิไม่ได้ผลอย่างนั้นเหรอเนี่ย เอาล่ะผมจะลองให้อาหารเขาดูว่าเขาจะมาไหมโอ้ยตาย เอาล่ะเขากำลังตามผมมา เอาล่ะดีเลยดีเลย เอาไม่นะเอามาเริ่มมืดแล้ว วิ่ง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 โอ้ไงพวกนายตามฉันมาเหรอ เอาล่ะเขากำลังกิน เอาล่ะผมจะสร้างพื้นที่เล็กๆตรงนี้ เอาล่ะแบบนั้นมาดูกันว่าเขาจะเดินมาไหมนะครับ เอาล่ะเขากำลังเข้าไป โอเคเราได้ตัวแรกแล้วค่อนข้างง่ายเลยนะเนี่ย แต่ผมไม่คิดว่าตัวต่อไปจะง่ายขนาดนี้หรอกนะ เอาล่ะถ้างั้นก็มานี่เลย เจ้ามันฝรั่งเอ้ย ผมทิ้งมันไว้เพราะว่าผมเสียอาหารไปเยอะมากเลย มันตอนกลางคืนแล้ว เอาล่ะผมมีเหล็กในช่องเก็บของด้วย นั่นไงล่ะเขาเดินเข้ามาแล้วก็แค่ปิดไว้แค่นี้ ผมคิดว่าได้แล้วนะ เอาล่ะเราจับตัวแรกได้แล้วนะครับ เจ้าตาลาเลโลตาลาล่าพอโกดิโอพอโกล่าทีนี้ลองนอนกันไม่มีเตียงในบ้านผม ผมจะคิดดูว่ามีมีมในรูปแบบมอนตัวอื่นอีกไหม เพื่อที่ผมจะได้ไปจับมันนะครับ โอเค ผมจะนอนตัวนี้เราจะนอนแล้ว ตอนนี้เป็นเวลากลางวันแล้วนะครับ เอาล่ะดีๆใครจะเป็นคนต่อไป ผมคิดว่าตัวต่อไปน่าจะเป็นมีมที่เราไม่ได้เห็นในวิดีโอสุดท้ายที่ผมทำเกี่ยวกับอิตาเลียนเบนรอตนะครับ คือผมยังไม่ได้โชว์เจ้าตัวนี้เลย เอาล่ะผมคิดว่าผมอาจจะต้องเจอตัวต่อไปที่บ้านของเคซิโยก็ได้นะครับ มาดูกัน เอาล่ะมาดู มันอาจจะอยู่สองที่ในหมู่บ้านหรือว่าบ้านของเคซิโยก็ได้ โอ้ เธออยู่นั่นไง บาเลริน่าคาปูชิน่า โอ้พระเจ้าได้ยินเสียงเธอไหม เธอพูดไม่หยุดเลย เอาล่ะเอาหวัดดี โอ้ว้าว ดูสิดูสิดูสิดูเธอหมุนสิ บ้าไปแล้ว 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 เอาล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนงั้นเหรอ เอาละผมจะ ลองหาแผ่นเพลงแถวๆนี้
Mi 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 mi
เอาละผม
è la moglie di Cappuccino Assassino
ไม่รู้ว่าผมจะหามันได้จากที่ไหนนะครับถ้า งั้นก็ตรงนี้เลย
e ama la musica la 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 la,
เ พลงของ ARSEL เอา ละเพลงของผม
la sua passione è il ballerina cappuccina.
เองเอาละผมอยากให้เธอตามมา เอาละเธอกำลังขึ้นไปเองแล้ว นะเนี่ยดูข้างบนนะสิมันดู
Mi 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 mi
เหมือนคาปูชิโน่เลยอะ
è la moglie di Cappuccino Assassino
คล้ายๆกับเฮอร์ ชีส
e ama la musica la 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 la,
แบบว่า เฮอร์ชีสเป็น ขนมปาร์ตี้เอาละผมจะเล่นเพลงของผมใน
la sua passione.
3 2 1 เลยผมคิดว่าเพลงผมมันกำลังสะกดจิตเธอ เธอกำลังเต้นแล้ว ผมคิดว่าตอนนี้ด้วยเพลงประกอบของผมเธออาจจะตามผมมาแล้วก็จะสามารถจับเจ้าบาเลริน่าคาปูชิน่าได้ ใช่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 เอาละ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 
Ballerina Cappuccina.
perfect เลย เราทำ ด้วยเพลงของผมอ่ะ
Mi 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 mi
โอเคพระเจ้าเธอยังไม่หยุดหมุนเลยอ่ะโอ้มันเจ๋งมากเลยอะ
è la moglie di Cappuccino Assassino e ama la musica la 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 la,
ม็อบมีมตัวที่ 2 จากอิตาเลียนเบน รอตที่เรา
la sua passione è il
กำลังขังไว้ ตัวนี้ไม่ได้อยู่ในวิดีโอที่แล้ว
ballerina Cappuccina.
แล้วดูซิว่ามันบ้าบอขนาด ไหนอ่ะแบบว่ามันเจ๋งจริง
Mi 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 mi
ๆเลยนะ
è la moglie di Cappuccino Assassino
เอาล่ะผมจะขังเธอไว้นี่ นั่นไง ล่ะแค่นี้ก็พอแล้ว
e ama la musica la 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 la.
ก็เพราะว่ามันยังมีตัวอื่นที่ใหญ่กว่านี้อีก แต่เอาเถอะโอ้พระเจ้าเธอไม่ยอมหยุดหมุนเลยอะเอาล่ะเธออยู่ตรงกลางพอดีเลย เอาล่ะเราได้2ตัวแล้ว เราจับเจ้าตาลาเลโลตาลาล่าได้แล้ว ซึ่งอยู่แถวๆนั้น และตอนนี้ก็เจ้าบาเลริน่าคาปูชิน่าแล้วลองดูตัวเธอสิรายละเอียดอย่างแจ่ม detail สุดยอดมากเลยนะ เอาล่ะทุกคนผมไม่รู้ว่าคนต่อไปเป็นใครเดี๋ยวนะทุกคน ผมได้ยินเสียงฝีเท้าหนักมาก แล้วเกมของผมมันก็เริ่มสั่นแล้ว ด้วยโอ้ให้ตาย
Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di slim.
ผมไม่อยากจะเชื่อเลย มัน มาหาผมมันคือบรือบรือประพิมพ์
Nel bosco fitto e misterioso viveva un essere assai curioso, con radici intrecciate e gambe incrociate, mani sottili, braccia.
เอาล่ะตัวนี้ผมจะทำไง ดี โอ้ให้ตาย นี่มันเจ๋ง มากเลย
Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di slim.
ดูจมูก นะสิ แล้ว ขาโอ้
Nel bosco fitto e misterioso
เขาเหยียบผมอ่ะ เอาระวัง หน่อย เอาละเขาดูเป็นมิตรนะ
viveva un essere assai curioso,
แล้วก็ค่อนข้าง
con radici intrecciate e gambe incrociate,
ผมไม่แน่ใจเลย เอาละผมคิดว่าผมมีกุญแจ
mani sottili, braccia. Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di slim.
โ อ้ให้ตายล้อเล่นกันใช่ไหมเนี่ย โอ้
Nel bosco fitto e misterioso
เขาตีผมอ่ะเอาละผมคิดว่านั่นคือวิธี
viveva un essere assai curioso,
ทำให้เขากลัว
con radici intrecciate e gambe incrociate,
พอดีถ้าผมกลับไปที่บ้านไฟแช็กกับเหล็ก
mani sottili, braccia.
เนื่องจากเขาทำจากพืชแล้วก็
Brr brr patapim, il mio
เขาจะกลัวแน่ ผมจะทำให้เขาตกใจด้วยการแบบว่าพยายามเผาเขาแล้วล่อเขาไปที่ห้องขังเลยนะครับ เอาละเข้าไปในนั้นกัน ตรงนี้มีป้ายดูสิตรงนี้อ่ะปรือปรือปัตพิมพ์ใช่ไหมเอาล่ะตรงนี้เรามีไฟแช็กกับเหล็กแล้วก็รั้วเยอะเลยงั้นเรามาลองทำให้มันเสร็จกันเถอะมาดูกันเขาอยู่ไหนแล้วเนี่ยหน้าจอผมสั่นไปหมดแล้วเหมือนมีคนเหยียบอยู่ใกล้ๆเลยโอ้ให้ตายโอ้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 เขากำลังทุบอ่ะเอาล่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเอาละเอาละเอาละแก
Patapim, il mio cappello è pieno di slim. Nel bosco fitto e misterioso
รับไป ไฟไงไฟ ไงเอาละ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 เขากลัวแล้วโอเคผมต้องทำแบบนี้เขา
viveva un essere assai curioso, con radici intrecciate e gambe incrociate.
กลัวไฟ
Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di slim.
เขากลัวไฟ จริงๆ อ่ะเอาละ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 
Nel bosco fitto e misterioso
นั่นไงเอาละเขา กลัวไฟจริง
viveva un essere assai curioso,
ตอนนี้ เขาต้องเข้าไปนั่นไงโอเค
con radici intrecciate e gambe incrociate.
เรามาทำแบบนี้ต่อ
Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di slim.
ทำให้เขากลัว ผม รู้สึกแย่ นิดหน่อยนะเนี่ยแต่เรามาทำให้
Nel bosco fitto e misterioso
เขากลัวไปทีละน้อยกันเถอะเอาละเราทำให้
viveva un essere assai curioso, con radici intrecciate e gambe incrociate.
เขากลัวแล้วก็
Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di slim.
เข้าไปแล้วเอาละตอนนี้เราต้องล็อกมันให้แน่น
Nel bosco fitto e misterioso viveva un essere assai curioso,
เอาละล็อกแล้วนั่นไงเอาละเราล็อก
con radici intrecciate e gambe incrociate.
มันไว้แล้วอย่างนั้นนั่นแหละโอ้ให้ตายพระเจ้าช่วยเขาดุร้ายมากเลยเอาละเขาถูกขังเอาไว้แล้วโอ้พระเจ้าเขาเอาเลือดผมไป4ดวงในการตีแค่ครั้งเดียว พระเจ้า เอาล่ะเขาโกรธมากเลย แต่ผมคิดว่าปล่อยเขาไว้ตรงนั้นแหละดีที่สุดแล้ว เราไปหาตัวต่อไปกัน ตัวต่อไปผมต้องไปที่ทะเลทราย เพราะผมต้องไปหาช้างกระบองเพชรที่มีชื่อว่าลิลีลาลีลา และเรายังต้องเดินทางอีกไกล แต่เราจำเป็นจะต้องจับพวกมันทั้งหมด เพราะนั่นคือสิ่งที่ป้ายบอกผมให้ทำ งั้นเราก็ไปที่ทะเลทรายกันเถอะ เอาล่ะเราอยู่ในทะเลทรายแล้ว โอเคเขาอยู่ตรงนั้น โอ้เขาอยู่นั่น เขาอยู่นั่นเลย เอาล่ะผมจะทำให้เขาตามผมมาได้ยังไง ผมต้องให้ต้นกระบองเพชรเขาไหมหรือดีหรือไม่ดีเอาล่ะช้างเป็นที่รู้จักกันดีว่าชอบอาหารมาก แล้วก็บังเอิญที่ผมมีแตงโมเยอะเลยแถวๆเนี้ยไปป่า jungle นี้คือว่ามีแตงโมจริงๆ แต่ผมไม่รู้ว่าทำไม Minecraft ถึงเรียกมันว่าเมลอน ดูยังไงก็แตงโมอะนะ แต่ผมมีแตงโมเยอะมากแถวนี้ งั้นผมคิดว่าด้วยสิ่งนี้ ผมจะสามารถล่อเขาเข้ามาได้ มัน ผมจะลองดูนะ มันค่อนข้างง่ายเลย ผมมี 55 ลูก ผมอยู่ไม่ไกลจากบ้านมากนัก ถึงแม้คุณจะไม่เห็นบ้านผมเลยก็ตาม ผมอยู่ห่างประมาณ 300 บล็อกได้ เขาจะตามผมมาไหมถ้าผมโยนแตงโมไปให้เขาแบบเนี้ย เอาล่ะ ถ้าอย่างนั้นก็
Liri lari là,
หวัดดีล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 าลีลา
elefante nel deserto che cammina qua e là.
เอาเพื่อน ยาก
Con la sua conchiglia e un orologio che fa tic-tac, le spine del cactus mi fanno un attacco flashback.
เอาล่ะมาดูกัน ช้างชอบอาหารมากเลย เอาล่ะ เขากำลังกินอยู่ เอาล่ะดี เลยผมต้องวางแตงโมให้
Arriva zio Ramon su una mongolfiera blu,
ถูกที่ มาดู กันนั่นไงเขา
gridando: "Ma che fai lì?
กำลัง เดินมากิน
Ti piace pure il wifi tu?"
เอาล่ะ
Io rispondo senza fiato,
นั่นไงเขา กำลังกิน
cerco solo di capire
เอาล่ะมันอยู่นี่
perché un cactus con sandali si possa anche vestire.
ผมกำลังจะ โยนอีกอันไปทางนี้ ผมคิดว่าเขาจะ ตามผมมาแค่ถือแตงโมไว้ในมือนะดู
Liri lari là, elefante nel deserto che cammina qua e là.
สิเขากินยังไง เนี่ยเอาล่ะผมคิดว่า
Con la sua conchiglia e un orologio che fa tic-tac, le spine del cactus mi fanno un attacco flashback.
เราจะทันเวลาแล้ว นะผมไม่แน่ใจ แต่ ถ้ามันไม่ได้ผลผมก็สามารถร้อง เพลงของเขาหรือ
Arriva zio Ramon su una mongolfiera blu,
พูดวลีเด็ดของเขาได้ แต่ผมได้ยินเสียง เขามาอยู่จากตรงนี้เลยเอาล่ะ
gridando: "Ma che fai lì?
เรากลับบ้านกัน
Ti piace pure il wifi tu?"
แล้วดูซิว่าผมจะจับ มอมมีมตัวนี้ได้ไหมแล้วผมหวัง
Io rispondo senza fiato,
ว่าเขาจะไม่
cerco solo di capire
เอ้าเฮ้ยเขากำลังตีผมอ่ะเขากำลัง
perché un cactus con sandali si possa anche vestire.
ตีผมเอาไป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 กินเอาไปกินอย่ามาตีฉันหวังว่าเขาจะไม่กินผมนะเอาล่ะผมเหลือแตงโมแค่13ลูกมาดูกันว่าผมจะทำได้ไหมนะครับผมคิดว่าทำได้นะผมอยู่ใกล้บ้านมากแล้วเอาล่ะมานี่สิมาทางนี้เลยดูสิผมจะโยนอันหนึ่งไว้ตรงนี้นั่นไงเขาเริ่มกินแล้วล่ะครับเอาล่ะผมจะทำเหมือนเป็นทางมาดูกันว่ามันจะได้ผลกับเจ้าตัวนี้ไหมนะครับผมจะทิ้งไว้ตรงนี้ให้เขาเห็นผมจะทิ้งไว้ตรงนี้เลยและผมจะดับไฟเพื่อให้เขาจะได้ไม่กลัวไปซะก่อนนะครับเอาล่ะเขากำลังตามมาอย่างเชื่องเลยผมจะดับไฟแล้ววางเขาไว้ข้างบัลเลริน่าคาปูชิน่าผมจะทำแบบนี้แล้วโยนแตงโมไว้5ลูกข้างในดูสิว่าเขาจะเข้ามาไหมนะครับ เอาล่ะเขาเห็นแล้วและตอนนี้ผมก็ปิดอันนี้ดีเยี่ยมเลยปิดมัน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 เลยปิดอีกเอาละแตงโมผมหมดแล้วแต่นายน่ะถูกขังแล้วเหรอนะเจ้าโอ้เจ้าโง่เอ้ยเอาละเอาหลังจากนี้ผมจะไม่ทำอะไรกับมอนพวกนี้แล้วนะครับผมแค่ต้องการจับพวกมันไว้ให้อยู่ตรงนี้จริงๆหวัดดีบรือบรือปัตภีมให้เพื่อนยากเอาละคิดว่าตัวต่อไปที่ผมจะต้องพยายามหาก็คือเจ้าวัวซาตูนิน่าเอาล่ะผมคิดว่านั่นคือชื่อของเธอแต่แน่นอนว่าผมจะหาเธอได้ที่ไหนผมต้องไปอาลากาวาซาตูรีน่างั้นเหรอผมไม่เคยคิดอย่างนั้นเลยนะใช่ไหมด้วยเสียงนี่ นั่นอะไรอ่ะนั่นอะไรข้างบนนั้นมันทรงกลมยักษ์อย่างนั้นเหรอเอาว้าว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 มาดูเหมือนผลงานของดาโน่เลยเอาล่ะถ้าผมจำไม่ผิดดาโน่มีปีกอีไลท่าอยู่แถวนี้เอาล่ะใช้ได้แล้วพวกมันอยู่ตรงนี้แล้วเอาล่ะผมจะสวมมันแล้วก็บินขึ้นไป โอ้ให้ตาย พระเจ้าช่วย นี่มันใหญ่มากเลย มันเหมือนดาวเคราะห์โลกเลยใช่ไหมเนี่ย แน่นอนว่าข้างบนนั้นจะต้องเป็นอารากาวาซาตูริน่านะครับ ดูเธอสิดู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 มาดูกันว่าเธอทำอะไร เธอจะไปไหนหวัดดี
De frente tu sei tanto bonita, con il corpo di Saturno, Saturnita.
โอ้พระเจ้าดูขนาดพวก นั้นสิ หวัดดีอารากาวาซาตูริ น่าผมต้องทำยังไงให้คุณมากับผมอย่างนั้นเหรอ
Gli anelli che girano brillano al cielo,
ถ้าผม ตีเธอเธอจะตามผมมาไหมมาดูกันถ้างั้นผมจะลองตีเธอ
una vacca spaziale senza alcun velo. Con due piedi giganti cammina sul marciapiede.
ดู มาลองดูกันเลย
La vacca Saturno Saturnita.
เดี๋ยวนะเธอจะไปไหนของเธอกันเนี่ย
De frente tu sei tanto bonita,
ผมอยากตีเธอ เธอกำลังเดินหนีไปเรื่อยๆ
con il corpo di Saturno Saturnita.
มานี่มานี่ ผมจะตีเธอ เอาล่ะ ผมจะตี เธอผมจะตีเธอ
Gli anelli che girano brillano al cielo,
มาละมาเลยจะไปไหน เล่ารับไปโอ้
una vacca spaziale senza alcun velo.
เอ๊ะ
Con
เธอกำลังตกลงมา ผมไม่อยากจะเชื่อเลย ไหนเธอตกลงไปไหนอะเอาล่ะ ผมคิดว่าเธอตกลงไปก็ดีนะ ใช่ไหมเอาล่ะ เอาล่ะ ใช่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  perfect เลย perfect น่าจะช่วยผมได้เยอะเลย เอาล่ะ อู้เธอลงจอดตรงนั้นอย่างนั้นเหรอหวัดดีหวัดดีคุณวัว
La vacca Saturno Saturnita.
อะ
De frente tu sei tanto bonita, con il corpo di Saturno Saturnita.
ไรอะไรอะไรโอ้ เอาละเอาละโทษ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 เอาให้ตายเธอ จะฆ่าผมทำไมเธอถึงเร็วกว่าผมได้อะ
Gli anelli che girano brillano al cielo, una vacca spaziale senza alcun velo.
ฮัลโหลเธอเร็วกว่าผม เหรอ
Con due piedi giganti cammina sul marciapiede.
เธอ ข้ามแม่น้ำได้ไหมงั้ นมาลองดูกันเลย เอาละผมจะไปทางนี้ โอ้พระเจ้า เธอข้ามมาได้เหรอ ผมคิดว่าผมจะดักรอเธอ มารอดูกันว่าผมจะวางอันนี้ไว้เผื่อที่เธอจะตีผม ผมจะกินแอปเปิลทองเอาละทาจาพิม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 
La vacca Saturno Saturnita.
พุ่ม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 
De frente tu sei tanto bonita, con il corpo di Saturno Saturnita.
เอาละนั่นไงเธอปีนไม่ได้ เธอปีนไม่ได้แต่ผมปีน ได้อู้เดี๋ยวนะเอาเดี๋ยวก่อนนั่นไง
Gli anelli che girano brillano al cielo,
นั่นไงล่ะ นั่นไง ล่ะ
una vacca spaziale senza alcun velo.
นั่นไง ล่ะเธอตีผมไม่ได้ <laughs> เจ้าโง่เอ้ย
Con due piedi giganti cammina sul marciapiede.
bye bye นะ bye bye นะเจ้าโง่
La vacca Saturno.
<laughs> เอาล่ะตอนนี้เราต้องตามหาอิตาเลียนเบนรอตตัวมีมตัวต่อไป ก่อนอื่นผมจะขึ้นไปที่บ้านเพื่อจำให้ได้ว่าผมจะต้องจับใครเป็นตัวต่อไปนะครับ มาดูกันเลยดีกว่า โอ้ชิมแปนซินี่บานานินี่ผมชอบตัวนี้ เอาล่ะสำหรับตัวนี้เราจะไปต้องไปป่า jungle กันงั้นไป เอาล่ะเรามาถึงป่าแล้วเราอยู่ใกล้พิกัดบ้านเรามากเลย อู้นั่น Jungle Temple อย่างนั้นเหรอ ผมไม่อยากจะเชื่อเลย ผมไม่อยากจะเชื่อจริงๆ Jungle Temple เฮ้
Bananini, wa
ชิมแปนซิ นี่บานานินี่ เอาล่ะ
Bananucci, monkey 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 ucci.
ผมไม่รู้จะ ให้อะไรนายเลย ผมต้องหากล้วยแถวนี้หรือเปล่า ผมไม่คิดว่าจะลง mod กล้วยเอาไว้ด้วยนะ
Chimpanzini bananini, wa
เขาตามผมมาเหรอ ทำไมถึงตาม มา
Bananucci, monkey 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 ucci.
ตามมาทำไมอ่ะ ฮัลโหล
Chimpanzini bananini, wa
โอ้เขาเป็นมิตรจังเอาละเขากำลังตามผมมา จริงๆ อย่างนั้นเหรอเนี่ย
Bananucci, monkey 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 ucci.
ผมคิดว่าผมต้องให้อะไรเขาซะหน่อยฮัลโหล มาดูกันเลย
Chimpanzini bananini, wa
ถ้าผมตีเขาผมคิดว่าผมทำไม่ ได้เอาละ
Bananucci, monkey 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 ucci.
ผมจะลองพาเขาไปด้วยแบบไม่ต้องทำอะไรเลย จะตามมาไหม มาดูกันว่าจะตามมาไหม ใช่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 เขากำลังตามมา เอาล่ะนั่นเยี่ยมเลยงั้นก็ไปที่บ้านผมกันเลยดีกว่า แต่แน่นอนว่าในขณะที่แชมเปญซินี่บานานินี่กำลังตามผมมา ดูซิตรงนี้มีหมู่บ้านด้วย ผมคิดว่าเราสามารถมองหาตัวละครอื่นได้ด้วยนะครับ ซึ่งเจ้าตัวนั้นอาจจะเป็นทุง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 ซาฮูระซึ่งเราอาจจะเจอเขาในหมู่บ้านนี้จริง ๆ ก็ได้ มาดูกันครั้งสุดท้ายที่ผมสำรวจนะโอ้
Tung tung
นั่นไงเขาหวัดดี ตุ้งตุ้งตุ้งซาฮูระนายเป็นยังไงบ้าง เพื่อนยากเอาหวัดดีเอา
Panggil sahur tiga kali
อย่าตีฉันสิเอ้ยอย่า
dan tidak nyaut,
อย่าเอาละถ้าคุณตีผมเอาแล้วชิมแปนซินี่โผล่มาล่ะ บางทีผมอาจจะจับทั้งสองตัวพร้อมกันได้นะ แต่อย่าตีผมเลยนะ please เลยแต่หยุดตีผมแรงๆได้แล้วโอ้พระเจ้านายน่ารำคาญมากเลยสวนสักทีดีไหมเนี่ยนายเป็นตัวโปรดของฉันเลยนะ แต่ใน Minecraft นายน่ารำคาญที่สุดเลย และยิ่งไปกว่านั้นนายตีแรงเป็นบ้าเลย เอาล่ะผมใช้ปีกอีไรท่ากับตัวนี้ไม่ได้ เพราะผมจะเสียเข้าไปในที่สุด เอาล่ะแชมเปญซินี่บานานินี่คิดว่าเขากำลังมาจากด้านหลัง ผมจะพาเขาไปทั้งสองตัว อย่าตีฉันสิตุ้ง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 ซาฮูระมาดูกันถ้าผมทำกับดักอันนี้ รับไปเจ้าโง่เอ้ย สร้างกับดักแล้ว เอาล่ะถ้างั้นมาดักเขาไว้ข้างในลาวาก้าซาเตอรีนากันเถอะเขาจะเข้าไปในนี้ไหมโอ้ให้ตายเขาเข้ามา เอาล่ะเขากำลังตีผมแต่ผมทำแบบนี้แล้ว ตอนนี้เขาออกไปไหนไม่ได้แล้ว และตอนนี้เขาออกไปไม่ได้ เจ้าโง่เอ้ย เอาล่ะดีเยี่ยมนั่นไงเขาติดกับแล้วฮ่าเจ้าโง่แกติดกับแล้วแก
Chimpanzini bananini.
นายมาทำบ้าอะไรที่นี่นี่เอาล่ะนายตามฉันมาแต่ทำไมนายไปอยู่ตรงนั้นล่ะโอ้พระเจ้านายทำให้ฉันตกใจหมดเลยโอ้พระเจ้าไอ้หมอนี่ทำผมตกใจชะมัดญาติเลยเอาล่ะมานี่มานี่ฉันต้องขังนายโอ้ฉันรู้ว่านายเจ๋งมากแล้วก็เป็นมิตรมากเลยด้วย แต่นั่นมันคือสิ่งที่ฉันต้องทำนะโอเคไหมมันคือภารกิจหวังว่านายจะไม่ผิดใจฉันนะโอเคขอบคุณมากเลยเจ้าเพื่อนยากขอบคุณนะ เอาล่ะมี 1 2 แล้วก็ 3 ห้อง ผมเหลือห้องขัง 3 ห้องสำหรับมีมอิตาเลียนเบนรอส3ตัว และหนึ่งในนั้นคือบอมบาลิโนคอโคดิโรซึ่งอาจจะเป็นตัวสุดท้ายที่ผมจะจับเพราะเขาค่อนข้างดุร้ายเลย ผมจะต้องดับไฟรอบๆแถวๆนี้ซะก่อน ก่อนอื่นเลย ผมคิดว่าผมรู้แล้วว่าจะไปตามหาตัวไหนดี และมันก็คือตัวที่เหมือนลูกผสมของแมวกับ โอ้มีพวกมันเยอะเลย ตัวนั่นแหละผมจำชื่อเจ้าตัวนี้ไม่ได้เท่าไหร่ พวกคุณช่วยบอกผมในคอมเมนต์ได้ไหม มันเหมือนกับตาราลีอะไรสักอย่าง ผมจำไม่ค่อยได้เลย ผมคิดว่าผมสามารถใช้เชือกจับเขาได้ ผมจับเขาไม่ได้ ผมจำชื่อที่แน่นอนไม่ได้ดังนั้น ผมจะอ่านคอมเมนต์เพื่อให้พวกคุณบอกชื่อจริง ๆ ของเขาก็แล้วกันนะเจ้าปลาแมวพวกนี้กินอะไร เอาดูซิดูซิเขาเดินได้ยังไงอ่ะบางทีผมอาจจะต้องตกปลาหรืออะไรสักอย่างมาให้เขากินเพราะเขาเป็นแมวใช่ไหม เอาล่ะผมคิดว่าผมต้องไปหาปลาหรือบางทีผมคิดว่าพีอุกอาจจะมีปลาอยู่ในหีบก็ได้ ผมจะหยิบมันมาแล้วก็ไปให้เขากินเอาล่ะพีอุกเธออยู่แถวนี้ไหมอะฮะอ่ะไม่เหรอไม่มีใครอยู่เลยเหรอเอาล่ะมีปลาแซลมอนดิบแล้วก็ปลาคอดดิบ เอาล่ะดีเยี่ยมเลย ปลาธรรมดากับปลาแซลมอน เอาล่ะเรามาให้สิ่งนี้กับหนึ่งในพวกมันกันตอนนี้เลย ใครก็ตามตัวแรกที่เข้ามามาดูกันเลยเอาใครคนนั้นอ่ะนะ มาดูกันผมจะโยนอันนี้ไปตรงนี้แล้วดูว่าใครจะเป็นคนแรกที่เข้ามา โอ้นั่นเขาละมาเลย เอาละมาเลยนี่ไงเพื่อน
Si tuffa nell'oceano a caccia di gamberi.
เอาล่ะตามมาเลย ผม กำลังให้ปลากับเขาผมจะ
Sì, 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 sì.
กินอันนึงโอเค
Il pesce gatto ama i gamberi.
ไหมเอาชนแก้ว ผมกำลังโยนปลาบางส่วนไว้ตรงนั้นให้เขาเอาล่ะคำเตือนว่าตัวสุดท้ายคือม็อบบอมบาดิโนคอกโคดิโรนะโอเคเขาเป็นตัวที่ดุร้ายที่สุดในบรรดาพวกมันทั้งหมดเลย เอาล่ะผมจะโยนอันนี้ไปตรงนี้ ผมจำชื่อเจ้ามีมตัวนี้ไม่ได้เลย ผมสาบานคุณเลย ว้าวบัลเลริน่าคาปูชิน่าผมชอบเธอจริงๆเอาล่ะผมจะโยนอันนี้ให้กับเขาทั้งหมดนี้แล้วก็ทั้งหมดนี้ เอาไว้ตรงนี้เลย เอาล่ะนั่นไง โอ้พระเจ้า เจ้าตัวนี้เนี่ยดุร้ายจริงๆเลยนะคือถ้าคุณลองจินตนาการดูแล้ว
Trulimero trulicina. Il pritiletin in piscina.
คิดว่ามันเจ๋งมากแค่ไหนแล้ว
Formaggio sulla trula lima.
ก็ดูสิดู
Ma chi chiama la tazzina?
สิดูสิว่าเขาเดินได้ยังไงอะเอาล่ะนั่น
Questo pesce gatto vive sulla costa, ma a volte si tuffa nell'oceano a caccia di gamberi.
ไง เขากำลังเดินเขาเริ่มกินแล้ว เอา ล่ะ perfect เลย เขาติดกับแล้วเอาล่ะผมคิดว่าถึงเวลาตัวต่อไปไปตามล่าบอมบาดิโนคอกโคดิโรแล้ว
Sì, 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 sì.
ผมคิดว่าผมพร้อมที่จะเผชิญหน้าสัตว์ประหลาดตัวนั้นแล้ว และผมคิดว่าเขาอยู่ใกล้บ้านของมาริโอมากเลย งั้นผมจะพยายามหาให้เจอว่าเขาอยู่ตรงไหน แล้วก็ดูว่าเขาอยู่ในโหมดก้าวร้าวหรือว่าอยู่ในโหมดคิตตี้น่ะโอเค ถ้างั้นก็มาดูกันเลย เขาอยู่ไหนของเขากันละเนี่ยบางทีผมอาจจะต้องบินไปด้วยปีกอีไลท์ ผมได้ยินเสียงระเบิดอ่ะ ผมได้ยินเสียงระเบิด โอ้ให้ตาย เขาอยู่ตรงนั้น เขาอยู่ตรงนั้นเลย เอาล่ะเขาอยู่ในโหมดดุร้าย ดังนั้นที่ผมจะทำก็คือบินด้วยปีกอีไลทราแล้วก็แกล้งทำเป็น challenge ในการแข่งขันบินกับเขา
Bombardiro
มาดูกันว่าเขาจะรับคำท้าหรือเปล่า เอาล่ะ
Bombardiro
หวัดดีเขากำลังปาระเบิดใส่ผม ดูสิดูดู โอ้พระเจ้าเขากำลังทำลายบ้านของมาริโอ
Bombardiro crocodilo.
ทั้งหมดเลย
Un fottuto alligatore volante.
หวัดดีเจ้าชาย เอาล่ะ ผมอยากลองให้เขาเข้าร่วมการ challenge นี้ ว่าผมเร็วกว่าและให้เขาตามผมไปที่ห้องขังเลย
Bombardiro
เอาล่ะนั่นไง นั่นยังไงล่ะเขาตามผมมาจริงๆอ่ะเขาตามผมมาเขาตามมาเขาตามมา
Bombardiro crocodilo.
เอาล่ะเอาล่ะผมจะไม่บินผ่านบ้านผมเพราะถ้าผมไปที่นั่นบ้านผมบึ้มแน่ ผมจะล่อเขาจนกว่าระเบิดของเขาจะหมด และทันทีที่ระเบิดของเขาหมด ผมจะพาเขาตรงไปที่ห้องขังเลยโอเค โอ้พระเจ้าระเบิดตกมาเยอะมากเลย เอาล่ะใกล้บ้านของดาโน่ใช่ไหมเพื่อความปลอดภัย เอาล่ะมาดูกันว่าตอนนี้เขาหมดระเบิดหรือยังอ่ะโอ้พระเจ้าโอ้พระเจ้าพระเจ้าเขามีระเบิดไม่จำกัดเลย เอาล่ะเขาไม่ตีผมแล้ว เอาล่ะตอนนี้เลย นี่คือช่วงเวลา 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 ไม่มีระเบิดแล้ว ไม่มีระเบิดแล้ว เอาล่ะทำแบบนี้กัน เราจะวางเขาไว้ตรงนี้ เอาล่ะ perfect เลยว้า
Bombardiro crocodilo.
วเราจับเขาได้แล้วและตัว
Un fottuto alligatore volante che vola e bombarda i bambini a Gaza e in Palestina.
นี้ผมต้องปิดให้มิดเลยไม่งั้นเขาอาจจะบินได้ นั่น ไงนั่นไงล่ะ
Non crede in Allah e ama le bombe.
มัน เริ่มบินอีก แล้ว
Si nutre dello spirito di tua madre.
นั่นไง เราปิดผนึก หมดแล้วนะครับ เอาล่ะ perfect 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 เอาล่ะ
E se hai tradotto
แค่นั้นแหละ เขาถูกขังแล้วเยี่ยม ทุกคนผมคิดว่าตอนนี้เราจับพวกมันได้หมดแล้วรอดูตรงนี้สิบัลเลริน่าคาปูชิน่าถูกจับแล้วลิลีลาลิล่าถูกจับแล้ว โอ้ชิมแปนซินี่บานานินี่ก็ด้วย เรามีตัวที่ผมจะอ่านมาในคอมเมนต์ก็แล้วกันว่ามันชื่ออะไร แต่ผมคิดว่ามันน่าจะประมาณตูเลมิโลตูราชิน่าผมคิดว่าผมพูดถูกนะ ตัวนี้เรามีบอมบาริโนคอคอดิโลเอาล่ะตรงนี้ ตัวแรกที่เราจับได้คือตาลาเลโลตาลาล่า นั่นไงล่ะ เยี่ยมเลย ตัวโปรดของทุกคน เรามีเจ้าบรือบรือประพิมพ์ด้วยนะครับ ว้าว ตัวนั้นเจ๋งมากเลย เรามีลาวาคาซาเทอริน่าด้วย แล้วก็มีเจ้าตุงตุงตุงซาฮุ ฮุ เขาหนีไปแล้วเหรอ ทำไมเขาไม่อยู่นี่ เดี๋ยวนะ ห้องขังนี่มันอะไรกันเนี่ย เหลืออีกอันเดียวใช่ไหมทำไมเจ้าทุงทุงทุงซาฮุรามาอยู่ตรงนี้อะแล้วก็ห้องขังนี่ทำไมถึง ฮัลโหลผมไม่อยากจะเชื่อเลย เขาขังผมเอาไว้ แล้วก็เอาของผมไปหมดเลย ไม่ไม่ไม่หยุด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 ปล่อยฉันออกไปเนี่ยเป็นตัวโปรดของฉันนะเฮ้ไปแล้วเหรอ ไม่อยากจะเชื่อเลย เขาขังผมไว้ข้างในแล้วก็ออกไป เขาไปที่บ้านของผมเหรอเนี่ย ไม่ได้โปรดทุกคนกดติดตามด้วยถ้าอยากให้ผมออกจากที่นี่ วิ่ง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 ไม่